รีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ Mitsubishi Attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ต่างกันยังไงบ้างนะครับอ่า Attrage นะครับจะเป็นรถ สี่ ประตูนั่นเองนะครับ จะได้ที่นั่งที่กว้างกว่าด้วยนะครับ Mirage นะครับจะเป็นรถ ห้า ประตูนะครับอ่าสามารถพับเบาะได้เก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเราเลยนะครับ ว่าเราต้องการรถแบบไหนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดี ฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูเป็นรถเก๋งนะครับอีโคคาร์นะครับตัวประหยัดน้ำมันกันเลยนะครับ จากแบรนด์ Mitsubishi นะครับจะพามารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างเอ่อ Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็น Mirage นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เหมือนกัน ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็น Attrage นะครับ เราจะพามาเปรียบเทียบกันนะครับว่า สอง คันนี้นะครับในรถที่รุ่นราคาพอๆกันนะครับ ปีปีเดียวกันเนี่ยว่ามีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ มีตรงไหนที่ใครสงสัยนะครับ อยากดูว่าไอ้สองคันนี้มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มดูที่คลิปนี้ได้เลยครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ที่ต่างแรกนะครับ ก็คือเรื่องของราคากันก่อนดีกว่านะครับสองคันนี้นะครับ ราคาต่างกันอยู่เพียง หมื่น บาทเท่านั้น อาจจะไม่ใช่ตัวช่วยตัดสินใจอะไรได้มากนะครับ แต่ก็ขอพูดไว้ก่อนนะครับว่าคันตัว Attrage นะครับ ตัวนี้คันนี้จะอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ส่วนคันนี้เป็น Mirage นะครับ Mirage จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่างกันเพียง หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่า สอง คันนี้มีอะไรต่างกันอีกบ้างนะครับ Attrage นะครับจะเป็นรถที่เป็นแบบ สี่ ประตูนั่นเองนะครับ ส่วน Mirage นะครับจะเป็นรถแบบ ห้า ประตูนะครับ การใช้งานก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครใช้แบบไหนใครเหมาะกับรถแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับอย่างแรกเลยที่เราดูกันนะครับ ดูภายนอกเนี่ยตรงกระจังหน้าด้านหน้ามองเข้ามาเนี่ยคือแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ ว่าคันไหนเป็น Mirage นะครับคันไหนเป็น Attrage นะครับสำหรับคลิปนี้บอกไว้ก่อนว่า Attrage จะเป็นสีเทาเข้ม ส่วน Mirage จะเป็นสีขาวนะครับ ดูจากกระจังหน้าแล้วเนี่ยคือไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าโฉม minor change แล้วทั้งคู่นะครับ ปีเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ แต่จะสังเกตได้ยังไงว่าคันไหน Mirage Attrage นะครับ ที่ดูง่ายๆนะครับ ก็คือจะเป็นตัวกระจกมองข้างนั่นเองนะครับสองคันนี้อ่าของคัน Attrage เนี่ยไฟเลี้ยวมันจะไปอยู่ที่แก้มด้านข้างเองนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ ส่วน Mirage นะครับจะมีไฟเลี้ยวที่เป็นด้านข้างกระจกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแยกได้แล้วนะครับว่าด้านข้างเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับอ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันทีละคันดีกว่านะครับ ว่าคันไหนฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มที่ Attrage ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าโฉมหน้าเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ก็สามารถเติมน้ำมันได้ทั้งคู่นะครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะครับ เติมได้เหมือนกันเลยนะครับ อี ยี่สิบ ก็เติมได้นะครับ อ่า มาดูกันที่ด้านข้างกันต่อเลย อ่า เป็นด้านนี้แล้วกันนะครับ อ่า อย่าให้ตากล้องเดินมาด้านนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูคัน Attrage นะครับ คัน Attrage เนี่ยจะมีล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ แบบนี้ เป็นเหมือนอัลลอยนะครับ สีเทาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นยาง คันนี้เป็นยางขอบ สิบห้า นะครับ นี่สวยๆเงาๆมาเลยนะครับ นี่พร้อมกับล้อแม็กนะครับ อ่า แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับสำหรับ Mitsubishi Attrage นะครับ ที่จะมีข้อแตกต่างกัน อ่า แล้วก็อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่ารถของเรานะครับไม่ใช่เฉพาะ สอง คันนี้นะครับ รถของเราทุกคันเลยนะครับ มีรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โล ใครซื้อรถแล้วแบบดูรถไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มีรับประกันตรงนี้ให้ แล้วก็รับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอยินดี ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูจากสภาพก่อนก็ได้นะครับ ด้านนอกคันนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนอะไรมาเลยนะครับ เดิมๆสวยๆมาเลยนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค มาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ นี่สำหรับ Attrage นะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีแบบนี่ตามสไตล์เขาเลยนะครับ Attrage ก็จะมีแบบคาดสีดำมาอย่างนี้นะครับ ตรงไฟท้ายนะ สวยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตรงนี้จะมีเป็น รุ่นนะครับ Attrage แล้วก็คาดโครเมียมแบบนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi Attrage นะครับ นี่ ด้านหลังโฉมก็จะเป็นประมาณนี้เรียกว่าเรียกได้ว่าคล้ายๆกับ Mirage เลยนะครับ แต่ว่า Mirage เนี่ยมันจะเป็นรถ ห้า ประตู เดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงนั้นกันอีกทีนะครับอ่ะข้อแตกต่างแรกนะครับ ก็คือคันนี้เป็นรถ สี่ ประตู มันก็จะเป็นช่องเก็บของแยกแบบนี้นะครับ จะเป็นแยกจากโซนที่นั่งด้านในนะครับอ่า เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ ถามว่ามันสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ที่เก็บของที่แยกชัดเจนนะครับ ระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เป็นแยกแบบนี้ก็คือดูเป็นคันนี้ได้เลยนะครับ Attrage เนี่ยมันก็จะสามารถเก็บของแยกได้เลยนะครับ อาจจะเป็นแบบเออไปซูเปอร์มาร์เก็ตมีของสดอะไรต่างๆ ไม่อยากให้ส่งกลิ่นเข้าไปข้างในรถอย่างนี้นะครับ เราก็เอามาเก็บไว้ที่ด้านหลังตรงนี้ครับ ผมว่าก็เป็นข้อที่ตอบโจทย์นะครับ ว่าสำหรับคนที่อยากแยกโซนชัดเจนเลย ที่เก็บของกับที่นั่งนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันต่อนะครับ ผมจะให้ดูด้านในนิดนึงว่าการนั่งนะครับ แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่า Attrage นะครับที่นั่งเนี่ยในด้านความยาวนะครับ จะมีที่ค่อนข้างเหลือเยอะกว่าคัน Mirage นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือที่นั่งอ่าอันนี้คือเบาะหน้านี่ปรับเข้ามาใกล้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าเหลือไหมก็คือเข่าไม่ติดนั่นเองนะครับ คันนี้ Attrage จะได้ที่นั่งที่กว้างกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ยาวกว่าแบบนี้นะครับ ก็สามารถได้นั่งได้แบบสบายๆนะครับ ครับผมแล้วก็อีกข้อแตกต่างหนึ่งนะครับ ระหว่าง Mirage และ Attrage นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนี่ที่พักแขนนั่นเองนะครับ Mitsubishi Attrage นะครับ จะมีที่พักแขนให้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการนั่งเนี่ยค่อนข้างแบบสบายเลยนะครับ ที่นั่งโอเคกว้างนะครับ ไม่ได้ติดอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ คันนี้มันมีที่วาง ที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าให้คนที่นั่งด้านหลังเนี่ยแบบรถที่แบบครอบครัวหน่อยนั่งสักสี่คนอย่างเงี้ยครับ นั่งกันแบบสบายๆ มีที่พักแขนนั่งไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมว่า เอ่อสำหรับ Attrage เนี่ยเอื้อเฟื้อต่อคนนั่งหลังอยู่นะครับ เพราะว่ามีที่พักแขนนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Mitsubishi Mirage ที่เป็นสีขาวคันนู้นนะครับ มันจะยังไม่มีที่พักแขนนั่นเองนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยเบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะเอา Mirage หรือ Attrage ดีนะครับ การนั่งต่างๆ ก็คือ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า Attrage เนี่ยมันจะนั่งค่อนข้างสบายกว่ากว้างกว่านะครับ ผู้ใหญ่นั่งอาจจะได้ไม่มีเมื่อยอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับ Attrage นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันด้านหน้ารถกันบ้างนะครับ ว่าข้างหน้าของ Attrage เนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราวาร์ปไปด้านหน้าเลยนะครับ ครับผมแล้วก็พามาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับอ่ะอยากชี้แจงไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับ Attrage นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นี่ก็ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้ที่กุญแจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาดูด้านในกันหน่อยนะครับอ่าแล้วก็แวะให้ดูสภาพรถกันนิดนึงนะครับ ว่ารถของเรานะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ นี่โอ้โหรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ก็คืออยู่กันแบบ ลึกๆเลยนะครับ ดูได้เลยว่าไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ทุกคันเลย มา มาดูกันต่อนะครับว่า Attrage นะครับ มีอะไรอีกบ้างนะครับ นี่ สำหรับคันนี้นะครับ ตรงด้านอื่นๆก็คือจะเหมือนกันเลย Attrage เนี่ยจะสามารถเอ่ออ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับขอย้ำอีกทีนะครับ เป็น Mitsubishi Attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือเลขไมล์ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็คือรถปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ สภาพภายในก็คือสวยงามทุกอย่างนะครับ รถคือสภาพใหม่มากนะครับอ่ะเราอยากให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรต่างนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าแทบไม่มีอะไรต่างนะครับอ่าอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีมาเหมือนกันนะครับ เหมือนคันนู้นเลย แล้วก็ เป็นจอแบบ touch screen เหมือนกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ ว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ทั้งคันนี้แล้วก็คันนู้นนะครับ มีโหมด Idle Stop Engine นะครับ มีโหมดนี้เหมือนกัน กดปิดได้ที่ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับสองคันนี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็อยากให้เลือกเป็นเรื่องว่าเออสองคันนี้เนี่ยเราดูเป็นเรื่องการแบบใช้งานดีกว่านะครับ ว่าสองคันนี้การใช้งานมันแตกต่างใครตอบโจทย์แบบไหนนะครับ เพราะคันนู้นมันสามารถพับเบาะได้ครับผมแล้วก็สองคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับออโต้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือแทบไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แอร์โหมด Idling Stop พวงมาลัย multifunction จอที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ กระจกพับไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ เกียร์ออโต้อะไรเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเราอยากให้ดูเรื่องการใช้งานดีกว่านะครับ ว่าใครสะดวกด้านการใช้งานแบบไหนนะครับ ระหว่าง Mirage กับ Attrage นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู Mirage กันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างอีกนะครับ ครับผมมาต่อกันที่ Mitsubishi Mirage กันต่อเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ Mitsubishi Mirage เนี่ยมันจะเป็นรถแบบ ห้า ประตูนั่นเองนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่ารถแบบแฮชแบ็กนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่ามันต่างยังไงกับ Attrage บ้างนะครับ ด้านการนั่งการขับขี่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ ก็คือเรื่องของกระจังหน้านะครับ ก็คือเหมือนกันเดะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกไฟด้านหน้า กระจังหน้าอะไรต่างๆ คือโฉมเดียวกันเด๊ะๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เพราะว่าสองคันนี้เครื่องมันเหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ผมจะเปิดให้ดูเป็นคันเดียวแล้วกันนะครับ อ่า โอเคครับผมนี่นะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ก็คือสามารถเติมได้อย่างที่ผมบอกเลย เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องตัว สาม สูบ สิบสอง วาล์วนั่นเองนะครับ เป็นของ Mitsubishi เลยนะครับ นี่แล้วเราก็อยากให้ดูสภาพกันหน่อยนะครับ ว่ารถของเราเนี่ยมันไม่มีชนหนักอะไรมาแน่นอนนะครับ ทุกอย่างก็คือเดิมๆรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ แผ่นสติกเกอร์มอกอะไรก็คือเป็นของเดิมๆทั้งหมดนะครับ คานเดิมเนี่ยครับเม็ดอาร์คยังอยู่เลยนะครับ ทุกคันนะครับมีรับประกันหมดนะครับ ว่าไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้ก็หายห่วงได้เลย มาเรามาดูกันที่คีย์หลักกันต่อเลยนะครับ ว่าสองคันนี้มันต่างยังไงต่างกันยังไงบ้างนะครับอ่า นี่เลยอย่างที่ผมบอกว่า นี่คันนี้นะครับ ไฟนะครับมันจะอยู่ที่ด้านข้างแทนนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Attrage ที่ไฟจะอยู่ตรงแก้มตรงนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้ไฟจะมาอยู่ที่ด้านข้างครับ แล้วก็อ่ะให้ดูล้อแม็กกันหน่อยนะครับ คันนี้ก็มีล้อแม็กมาให้แล้วเช่นกันนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็คือสวยมาก ก็อย่างที่บอกเลยว่าสองคันนี้ราคาต่างกันอยู่หมื่นหนึ่งก็คันนี้จะได้เปรียบตรงที่โอเคแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ก็คือยางใหม่กว่านั่นเองนะครับ แต่ก็ อาจจะไม่ใช่ตัวช่วยตัดสินใจอะไรมากนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับอ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ นี่ให้ดูสภาพนะครับว่าคือเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับว่าพอมันเป็น Mirage แล้วเนี่ยการนั่งภายในเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับนี้เลย จากการมองเทียบเทียบแล้วนะครับ ลองเทียบเทียบดูความสูงก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อาจจะ Mirage อาจจะดูสูงกว่านิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูกันก่อนดีกว่านะครับ แต่เรื่องความความยาวเนี่ย Mirage เนี่ยสั้นกว่าแน่นอนนะครับ โอเค มาลองมาดู Mirage กันหน่อยนะครับ อ่าเข้ามานั่งแล้วด้านในนะครับ โอ้ ก็แอบกว้างกว่าที่คิดไว้นะครับ ตรงหัวเนี่ยไม่ได้คือรู้สึกเลยว่าตรงหัวเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเหมือนอันนี้เบาะหน้าอาจจะยังไม่ได้ขยับมาเยอะมากนะครับ ถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้อยู่นะครับ ไม่ได้อึดอัดอะไรด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนตัวเล็กนะครับ แล้วก็สูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้อยู่อ่ะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ จะไม่มีที่พักแขนให้นั่นเองนะครับ ก็คือแบบว่าอาจจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจได้อีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับการเลือกนะครับ ระหว่าง Attrage และ Mirage นะครับสองคันนี้ก็ต่างกันตรงนี้ด้วย คือคนนั่งด้านหลังก็อาจจะไม่มีที่วางแก้วน้ำไม่มีที่พักแขนตรงนี้ผมว่าก็เป็นตัวช่วยตัดสินใจได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะซื้อคันไหนนะครับ เพราะว่าสองคันนี้อย่างที่บอกเลยราคามันต่างกันเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอ่ะโอเค ดูตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะมาดูอีกข้อแตกต่างนะครับ ที่เป็นจุดใหญ่ๆกันนะครับ ก็คือคันนี้เป็นรถแบบ ห้า ประตูหรือแฮชแบ็กนั่นเองนะครับสองคันนี้คันนี้มันก็เลยจะสามารถเปิดประตูได้แบบนี้อ่าซึ่งไอตัวนี้มันจะเชื่อมกันหมดเลยนะครับ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านภายในห้องโดยสารนะครับ กรณีอย่างที่ผมบอกเลย ถ้าเรามีของที่มีกลิ่นหรือมีอะไรพวกนี้ครับ วางด้านหลังอ่ะมันก็จะไปมีกลิ่นไปถึงด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจได้ว่าใครจะซื้อคันไหนนะครับ แล้วก็นี่ข้อดีอีกอย่างของที่เป็นนี้นะครับ ที่ได้เปรียบก็คือเบาะนะครับสามารถพับได้นะครับ อย่างที่บอกเลยคันนี้เหมือนมันแบบว่าไม่ได้เน้นคนนั่งด้านหลังบ้างนะครับ มันก็เลยแบบอ่าสามารถพับเบาะได้ และเราก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คือใครที่แบบว่าเป็นคนที่ขนของเยอะไม่ได้มีคนนั่งหลังบ่อยนะครับ แบบไปกันสองคนอะไรเงี้ยครับ ก็เป็น Mirage ก็อาจจะดีกว่านะครับ เพราะช่วยสามารถเก็บของได้มากมายเป็นอะไรดีพ่อค้าแม่ค้าส่งของออนไลน์อะไรต่างๆนะครับ คันนี้มันก็คือตอบโจทย์มากเลย เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ในการเก็บของเยอะกว่านั่นเองนะครับ แต่ด้านหลังอะไรต่างๆอื่นๆ ก็คือแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าไอ้ไฟเนี่ยก็จะมีไอ้คาดดำๆอันนี้มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ไม่มีเหมือนกันทั้งสองคันเลยนะครับสองคันนี้ไม่มีทั้งคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนั่งด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ว่าการนั่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมมาถึงด้านหน้ากันแล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้คันนี้เราย้ำค่าตัวกันทั้งสองคันกันอีกหน่อยนะครับคันนี้ค่าตัวนะครับอยู่ที่ สาม หกเก้า นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คัน Attrage นะครับจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ทั้งคู่เลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับอ่าที่แตกต่างก็คือเป็น Attrage และ Mirage นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มาดูกัน ลองสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ อ่า สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็คือเยอะกว่าคันนู้น คันนี้อาจจะแบบตีซะเป็น สอง เท่าเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมราคาถึงสูงกว่าก็เพราะว่ามันเป็นตัวสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็ได้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะครับสำหรับตัวเลขไมล์นะครับ แล้วก็เรื่องสีนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาที่ผมบอกนะครับ ข้างในก็คือแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือมีที่วางแขนที่พักแขนตรงนี้ตรงคนขับนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือมีที่พักแขนเหมือนกันนะครับ ก็อะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด idling stop จอที่เชื่อมต่อเอ่อ Apple CarPlay ได้นะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth ฟังเพลงอะไรต่างๆ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ ตรงนี้เหมือนกันหมดกระจกพับไฟฟ้าอะไรต่างๆ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ภายในนี่แทบไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ก็จะมีหัวเกียร์ที่แต่งมาหน่อยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมีเป็นภาพขึ้นแยกให้ดูนะครับ ว่าหัวเกียร์คันนี้เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็มาพูดกันที่การนั่งหน่อยดีกว่านะครับสำหรับการขับขี่เนี่ย โดยส่วนตัวนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าถ้าคนอื่น ถ้าลูกค้าคนไหนอยากลองมานั่งเนี่ยครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย จากการนั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลาขับอ่ะคันนี้มันจะมีความเออแคบกว่านิดนึงนะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันแบบเล็กกว่า แต่แค่แบบนิดเดียวนะครับ ไม่ได้รู้สึกแบบว่าต่างกันมาก แต่เหมือนแบบช่วงมันสั้นกว่านิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครอยากใช้งานแบบไหนนะครับ แต่ก็คันนี้อย่างที่ผมบอกเลย เบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ใช้เก็บของได้ตรงนี้ก็เป็นแบบจุดต่างเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถที่ขนของได้นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็น Eco Car ก็แนะนำเป็น Mitsubishi Mirage เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าอีกทีนะครับว่า สอง คันนี้อะไรยังไงราคาต่างกันยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ ไปดูด้านหน้ากันเลย ครับผมแล้วก็สำหรับ สอง คันนี้นะครับ เรามาสรุปกันอีกทีนะครับ ว่าคันไหนยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีเทาเข้มเป็น Mitsubishi Attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างเป็นรถ สี่ ประตูนั่นเองนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนอะไรต่างๆนะครับ ด้านหลังแล้วก็ช่องเก็บของนะครับ แยกจากตัวรถด้านในนะครับ ก็คือตรงนี้เลยจะเป็นข้อแตกต่างของ สอง คันนี้นะครับ ต่อมานะครับคันนี้เลย Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ สีขาวปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแส แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คือแพงกว่าคันนี้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ มีอะไรแตกต่างกันบ้าง คันนี้ก็จะเป็นรถ ห้า ประตูหรือแฮชแบ็กนั่นเองนะครับ จะสามารถพับเบาะเก็บได้นะครับ แบบ หกสิบ สี่สิบ ขนของอะไรต่างๆ ก็คือคันนี้จะเหมาะแก่การขนของอะไรต่างๆ มากกว่านะครับ ส่วนคันนี้จะเน้นเป็นที่แบบการนั่งเป็นครอบครัวครับ นั่งหลาย ๆ คนที่นั่งด้านหลังนะครับ ค่อนข้างสบายกว่าเลยนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ได้มีคันไหนดีกว่าคันไหนนะครับ ก็อยู่กันที่ว่าการใช้งานดีกว่านะครับ ว่าเรานะครับถนัด รถแบบไหน การใช้งานแบบไหน สี่ ประตูหรือ ห้า ประตู แล้วแต่การใช้งานของเราเลยนะครับ ว่าเราต้องการรถแบบไหนนะครับ แต่ว่าราคาต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เป็นรถปีเดียวๆกันเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ทั้งคู่นะครับสำหรับนะครับใครที่สนใจรถนะครับ Mitsubishi Mirage และก็ Attrage ทั้งสองคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท สตาร์คาร์ นะครับ S I S T A R C A R นะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาได้เลย แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วก็จะได้ดูคลิปของเรานะครับ เวลามีรถเข้าใหม่มา หรือว่าจะเปรียบเทียบรถอะไรแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ